ชายโสดผู้อ้างว้างคนหนึ่งได้ค้นพบความร่ำรวยของความมั่นใจในตนเอง ลีโอดีได้บอกผมอย่างเศร้าสร้อยว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมผมจึงไม่สามารถพบกับใครคนหนึ่งที่ต้องตาต้องใจกับผมด้วยจิตวิญญาณได้ บางทีผมอาจจะทำงานมากเกินไป จนผมไม่เคยมีเวลาที่จะเรียนรู้ถึงทักษะทางสังคมในแบบที่ถูกต้อง หรือบางทีผมก็แค่เดินมาเพื่อที่จะเป็นผู้แพ้ ผมได้ตอบว่าผู้แพ้นั้นถูกสร้างขึ้น มันไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิด ถ้าคุณเกาะติดอยู่กับความคิดในเรื่องความสูญเสีย การปลีกตัวออกห่าง การอยู่ลำพัง และการไม่มีคนมารัก คุณก็จะดึงดูดคุณสมบัติเหล่านั้นเข้ามาหาตัวคุณทั้งภายในและภายนอก แต่อย่างไรก็ตาม ทันทีที่คุณเริ่มที่จะสังเกตเห็นคุณสมบัติประจำตัวของคุณ ซึ่งก็คือเรื่องความหมายของความไม่มีที่สิ้นสุดที่อยู่ภายใน คุณก็จะทำให้คุณสมบัติเหล่านั้นปรากฏออกมาบนหน้าจอของความเป็นจริง สิ่งนี้ในทางกลับกันก็จะดึงเอาผู้ที่มีการเตรียมพร้อมทางด้านจิตวิญญาณเพื่อที่จะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านี้มายังคุณ ผมให้เทคนิคที่เรียบง่ายอย่างหนึ่ง เพื่อให้ลีโอนำไปใช้ ผมได้บอกให้เขานึกเห็นภาพตัวเขาเองอยู่ในฉากเหตุการณ์ที่สวยงาม และสร้างความร่ำรวยทางวิญญาณให้เขา อย่างเช่น ชายหาดที่น่ารัก หรือที่โล่งในป่า เขากำลังพูดคุยกับคนบางคนที่มีคุณสมบัติที่ประจักษ์ชัด เช่นเดียวกับคุณสมบัติของเขา พวกเขาแต่ละคนได้ยอมรับ และให้ความนับถือต่อความเฉลียวฉลาดอันไม่มีที่สิ้นสุด และความดีที่ได้เข้าร่วมกับพวกเขา เขาจะต้องจินตนาการถึงฉากนี้ในรายละเอียดที่มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ทุกๆเช้าตอนตื่นนอน และทุกๆคืนก่อนที่จะเข้านอน ผมได้บอกเขาว่าให้ยังคงซื่อสัตย์ต่อภาพนี้ในใจของคุณ คุณต้องการที่จะพบคู่คิดในอุดมคติที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณ การมองเห็นตัวคุณกับบุคคลคนนั้นหมายความว่ามันได้เกิดขึ้นมาแล้วในจิตของคุณ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นในจิตของคุณจะต้องเกิดขึ้นโดยเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ โดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่ดูเหมือนว่าความยุ่งยากและอุปสรรคใดๆ ที่ดูเหมือนว่าจะยืนอยู่ตรงกลางระหว่างคุณกับการกลายเป็นจริงของมโนภาพในใจของคุณ คุณจะประสบชัยชนะ และคุณก็จะมีความสุข สนุกสนาน และเป็นอิสระ ลีโอได้ทำตามคำแนะนำของผม เขาได้กำหนดให้มีมโนภาพของสัมพันธภาพที่เขาปรารถนาราวกับว่าเขาได้ประสบกับมันแล้ว และขอบคุณต่อการแสดงตัวอยู่ของพระเจ้าภายในตัวของเขา สำหรับสิ่งนี้เขาได้ทำอย่างนี้ในทุกๆเช้าและทุกๆคืน ในตอนท้ายของประมาณวันที่สิบ เขาได้เห็นแผ่นพับสำหรับการปลีกวิเวกทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นสถานที่พักริมชายหาด ภาพถ่ายของชายหาดได้เหมือนกันทุกอย่างกับจุดที่เขาได้จินตนาการเอาไว้ เขาได้ลงชื่อสำหรับการไปพักผ่อนที่นั่น และในขณะที่เขาอยู่ที่นั่น เขาก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาจำได้ในทันทีว่า คือคนที่อยู่ในการนึกเห็นภาพของเขา ต่อจากนั้นผมก็ได้มีความยินดีในการประกอบพิธีแต่งงานให้กับพวกเขา จงตระหนักว่ามันจะมีคำตอบเสมอ มีคนบางคนที่ห่วงใย ซึ่งก็คือพระผู้เป็นหนึ่งที่ได้สร้างคุณขึ้นมา ที่รักคุณและเฝ้าดูแลคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะหลับหรือตื่น